สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์เจ็ดแปดเก้านะคะ วันนี้มาในคลิป random เนาะในหัวข้อเขารักคุณไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขานะคะรักคุณไหม คุณต้องมีคนในใจก่อนนะ นะคะ คนในใจของคุณเนี่ยเขารักคุณไหม อาอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ รู้จักกันมาสักพักแล้วนะคะ เขามีใจแล้วก็เขารักคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวจับไพ่ออกมาสิบใบนะคะ สาม สี่ เดี๋ยวนะ กี่ใบแล้ว สามนะคะ สี่ ห้า หก นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะ สิบใบนะคะ สิบใบ ว่าคนในใจของคุณนะคะ เขารักคุณไหมนะคะ ใบแรกว่ายังไง ใบแรก นะคะ อัศวินถือเหรียญคนนี้ นะคะ มีความรู้สึกมั่นคงนะ รักใครรักจริง รักจริงหวังแต่งนะคะ และความรักของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะต้องมีความมั่นคงและเป็นไปในระยะยาวนะคะ รักใครรักจริงเนี่ยนะคะ จริงใจนะคะ มีความจริงใจกับคนที่คบนะคะ กับคนที่พูดที่คุยนะคะ คบทีละคน ค่อนข้างมีความจริงใจในคู่ของตนหรือคนคุยของตนนะคะ Lover เขาไม่อยากมี ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องมือที่สอง มือที่สาม คบใครคบจริงเนี่ย ไม่อยากมีเรื่องราวเกี่ยวกับคบซ้อนรักซ้อนนะคะ เขามีความคิดว่าจะต้องการเป็นคู่รักกันเนี่ย จะต้องมีการเคลียร์นะคะ เคลียร์เรื่องนี้นะคะ ให้ ดีก่อนหรือให้ไม่มีปัญหานะคะ อย่ามีมือที่สองที่สามหรือคนรักเก่าคนอะไรยังไม่จบหรือ เรื่องใดๆก่อนจะเริ่มต้นรักใหม่หรือเป็นคู่ครองคนรักกันต้องไม่มีเรื่องรักซ้อนนะคะ ความในใจเขาคิดประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อมาว่ายังไง เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยคนนี้ค่อนข้างเลือกนะ ค่อนข้างเลือก นะคะ หมายถึงว่า คน คนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างเลือกนิดหนึ่งนะคะ ถูกใจเป็นอันดับต้นๆก่อนนะ นิสัยเข้ากันได้ไหม นะคะ การใช้ชีวิตทัศนคติมุมมองต่างๆนะ เป็นคนมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มี <coughs> ข้อ นะ มีข้อที่ต้องคิดในใจว่า เออ ต้องมีแบบนี้ตรงกับเรานะคะ เนี่ย การ พอมีข้อต่างๆนะคะ ตรงกับเราแล้ว อยากมีครอบครัวนะ สิบเหรียญ นะคะ สิบเหรียญคือไพ่แห่งการมีครอบครัว นะคะ ความรักของเขาจะต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนานะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็จะต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ เขาไม่รีบไม่ร้อนนะ สี่เหรียญจะต้องมีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินนะคะ ถึงจะไปต่อได้ยาวๆนะคะ ความคิดของเขานะ แล้วก็จะต้องมีหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบนะคะ ที่ดีและมั่นคงก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีครอบครัวนะคะ ก่อนที่จะไปในทิศทางที่ความรักที่มั่นคงและการมีครอบครัวนะคะ แล้วก็ สรุปว่ารักไหมเนี่ย นะคะ สรุปไหมคนของคุณ สรุปว่ารักคุณไหมนะคะ ถามว่ามีใจ นะคะ มีใจให้คุณไหม รักไหม ไพ่ตอบว่ารัก แต่ว่าเขายังมีข้อจำกัดต่างๆนะคะ ในการไป ต่อกับคุณนะคะ มีหลายข้อเลย ความรักต้องมั่นคง รักนั้นจะต้องเป็นรักที่จริงใจซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีมือที่สองที่สามเนี่ย เขาอยากให้คุณและเขาเนี่ยเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปต่อกันนะคะ ความในใจเขามีประมาณนี้นะ ช่วงนี้นะคะ